คือเรื่องกรณีจากบุ้ง ไปถึงเรื่องสิทธิการประกันตัว ของนักโทษทางการเมืองทั้งหลาย ความเป็นจริงนั้นเนี่ยในการรณรงค์หาเสียงของพรรคเพื่อไทยเอง จะโดยนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ในขณะเป็นแคนดิเดตนายก และบุคคลอื่นๆ ต่างก็พูดลักษณะเดียวกัน เรื่องสิทธิการประกันตัว การจะปลดปล่อย นักโทษทางการเมือง ความเป็นจริงนั้นนะครับ ถ้าเป็นคนไม่รับผิดชอบ ก็จะอธิบายว่าการประกันตัวนั้นเป็นอำนาจของศาล เป็นอำนาจของฝ่ายตุลาการ แต่การที่พูดในขณะหาเสียงได้นั้นเนี่ย เพราะเนี่ยนะครับที่ไม่มีใครทักท้วง เพราะการตรากฎหมายเนี่ย มีอำนาจทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญฝ่ายนิติบัญญัติ สามารถที่จะตราเป็นพระราชบัญญัติ หรือแก้กฎหมายอื่นใดได้ ฝ่ายบริหาร สามารถตราเป็นพระราชกำหนดได้ เช่นเรื่องการนิรโทษกรรม หรือว่าเรื่องราวอื่นๆที่เกี่ยวข้อง แต่ตลอดระยะเวลานับตั้งแต่มีการจัดตั้งรัฐบาลนั้น ไม่ได้เห็นซึ่งความพยายามแม้แต่เพียง น้อยนิด ว่าจะทำตามที่พูดหรือไม่
ค่ะ
ทั้งที่เป็นเรื่องนี้นะครับแข่งขันกันโชว์ ว่าใครจะมีการปลดปล่อย นักโทษทางการเมือง นักโทษทางความคิดมากกว่ากัน ในขณะที่มีการหาเสียงเลือกตั้ง แต่ว่านี่นะครับมันเป็นเพียงแค่ลมพัดผ่าน เพราะเนี่ยนะครับจากปรากฏการณ์เรื่องกรณีของบุ้ง เนติพรเสน่ห์สังคมเนี่ย ซึ่งความเป็นจริงเขาไม่ควรจะมา จบลงแบบนี้ เพราะเนี่ยนะครับถ้ากระบวนการ รักษาดูแล นะครับได้เป็นไป อย่างเท่าเทียมเทียบเท่า บางคนว่าเพียงแค่ครึ่งเดียวของอดีตนายกทักษิณเนี่ย บุ้งเนติพร ก็ไม่ต้องเสียชีวิตลง และเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้แน่นอนที่สุดมันมีช่องว่างมากมาย ผมก็เชื่อโดยสุจริตใจไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แต่การประมาทเลินเล่อไม่รับผิดชอบ ไม่ปฏิบัติอย่างที่พึงปฏิบัติ เรื่องนี้อย่างไรจะต้องมีการตรวจสอบ เพราะอย่างไรก็ตามนั้น ระยะเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเศษนั้น มันเป็นเต็มไปด้วยคำถาม และนี่นะครับก็เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า ก่อนมาถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
เธอก็ไม่มีสัญญาณชีพแล้ว ความเป็นจริงเรื่องสัญญาณชีพก็ใช้ระยะเวลาไม่นานหรอก
อืม
นะครับนี่ห่วงระยะเวลา ตั้งแต่หกโมงเช้า
ใช่
จนกระทั่งถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที
ค่ะ
นะครับเวลาเนี่ย
ห้าชั่วโมง
ยาวนานมาก ผมนี่เคยเห็น นะครับการทำ ซี พี อาร์ เนี่ยไอ้ลูกหยีเราเนี่ย
อ๋อ
นะครับที่โรงพยาบาล ซึ่งเนี่ยนะครับในขณะที่ทำ ซี พี อาร์ นั้น ทั้ง ภรรยาบุตร พี่ชายเขาไม่มีพ่อไม่มีแม่เนี่ย ก็ให้เราเป็นคนตัดสินใจ ว่า จะถอดสายออกซิเจนหรือไม่ ก็ให้ทำ ซี พี อาร์ จนหมด ทุกหนทาง นะครับแล้วก็ พยายามทุกอย่างทั้งได้ส่งเสียง ได้พยายามเรียกให้ฟื้นคืนมา ท้ายที่สุดก็ไปอยู่กับพระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นมันเป็นระยะเวลาที่มีความสำคัญนี่เราเห็น คาตากันมาแล้วเรื่องลักษณะทำนองนี้เนี่ย
ค่ะ
นะครับ แต่ว่ากรณีที่มันเวลาเนี่ยนะครับจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุด นะครับปัจฉิมเนี่ยจากปฐมไปปัจฉิมเนี่ย เวลามันเนิ่นนานการตัดสินใจนั้น การใช้ดุลพินิจเนี่ยนะครับแม้ว่าจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ไปธรรมศาสตร์ก็ด้วยความล่าช้า
ใช่ค่ะ
สองก็คือว่าจำเป็นจะต้องเป็นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์หรือไม่
อ
นะครับไอ้นี่ก็เป็นหลักอันหนึ่ง
ืม
เพราะเนี่ยนะครับคนที่ผ่านทั้งเรือนจำ และผ่าน โรงพยาบาลราชทัณฑ์อย่างผมเนี่ยพอที่จะเข้าใจได้ ผมก็ป่วยเจียนตายเรื่องการติดเชื้อในกระแสเลือด รู้ว่าวิธีการปฏิบัติ มันควรจะเป็นอย่างไร เราเนี่ยนะครับเป็นผู้ต้องขังในขณะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ผมนี่ติดคุกสมัยพลเอกประยุทธ์นี่สามรอบ แต่ว่าชั่วดีทีห่างเนี่ยพวกนี้ไม่ไปตามอาฆาตถึงข้างใน นะครับแต่ว่าก็ เอาตัวไปขังเอาไว้เนี่ยนะครับจะโดนการใช้กลไกใดๆก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดนี่นะครับ ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งโดยส่วนตัวนี่ก็ดีกัน และแม้กระทั่งว่า คนที่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ฝ่ายบริหารทั้งปวง ต่างก็รู้กันว่านะครับทั้งโรงพยาบาล และ นะครับและเรือนจำ มีความไหวอ่อนกับอำนาจทางการเมืองสูงมาก ถ้าทางการเมือง มอบหมายสั่งการ ว่าให้ดูแล อย่างใกล้ชิด เพราะแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเธออดอาหาร นะครับสองรอบใหญ่ๆเนี่ยนะครับนี่เป็นรอบสองใหญ่ๆรอบหนึ่งรอบสองเนี่ยร่างกายคนเราเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุด ก็อยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเฝ้าระวัง มากกว่าปกติ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการใช้ดุลพินิจเนี่ยนะครับที่จะต้องมีการตรวจสอบโดยรายละเอียด นะครับเป็นประจำ ซึ่งต้องตรวจทุกวัน ก็ย่อมที่จะเห็นอาการร่องรอย ต่างๆและควรจะใช้ดุลพินิจ เช่นการส่งตัวไปรักษาภายนอก นะครับอย่าง อย่างเท่าทัน นะครับไม่รอให้เหตุการณ์นี้เกิด
อืม
เพราะเมื่อเทียบเคียงกับกรณีนายกทักษิณไม่ได้ปรากฏอาการใดๆ นะครับเพียงแค่คาดการคาดว่าอาจจะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่งโรงพยาบาลตำรวจหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ทั้งที่สถานะเนี่ยนะครับตามกฎหมาย บุ้งเนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่ เป็นจำเป็นเพียงแค่จำเลย ส่วนอดีตนายกทักษิณนั้นเป็นนักโทษเด็ดขาด คำพิพากษาถึงที่สุด บุ้งเนี่ยอยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีเป็นเพียงแค่ขังหญิง อดีตนายกทักษิณเป็นนักโทษเรียกว่านักโทษชาย ถ้าผู้หญิงคดีถึงที่สุดเรียกว่านักโทษหญิงคดีถึงไม่ถึงที่สุดเรียกว่าขังหญิงนั่น การเลือกปฏิบัติอย่างนี้ ซึ่งสังคมมันคลางแคลงมันไม่สบายใจ นะครับมันมีความรู้สึกกระกระอ่วน กับเรื่องคำว่าสองมาตรฐานกับคำว่าอภิสิทธิชนอยู่แล้ว แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ มันยิ่งไปกระชากความรู้สึก นะครับอย่างอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเพื่อ ให้การ เสียชีวิตของบุ้งนั้น ซึ่งข้อเรียกร้องของเขาเนี่ยมีเพียงสองข้อเท่านั้นนะ เรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม และเนี่ยนะครับเรื่อง ปล่อยนะครับผู้ต้องขังที่มีความเห็นต่าง ทางการเมือง ซึ่งความเป็นจริงนั้นทั้งกระบวนการมันไม่ใช่เฉพาะ นะครับคนเวลากระบวนการยุติธรรมคนก็มองไปที่ศาล ที่จริงตั้งแต่พนักพนักงานสอบสวนตำรวจ ดี เอส ไอ อัยการ ราชทัณฑ์ คุมประพฤติกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ทุกอย่างเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกันทั้งสิ้น เพียงแต่ว่านี่นะครับในระหว่าง ที่มีการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาเรื่องการนิรโทษกรรมเนี่ย
ค่ะ
ที่อาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลเนี่ยเป็นประธานอยู่นั่น ถ้ารัฐบาลมีความตั้งใจจริงเนี่ย เมื่อวานผมก็เสนอไปว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ย ควรจะหารือกับประธานรัฐสภาและนัดหมายกับประธานศาลฎีกา ว่าในระหว่าง นะครับของการพิจารณาเรื่องการนิรโทษกรรม คดีที่อันเกี่ยวเนื่องจากการเมือง ที่ไม่ใช่คดีทุจริต คดีที่ทำอันตรายถึงแก่ชีวิตตามหลักการที่วางไว้กว้างๆนั้น ก็ให้ชะลอหรือฟีดคดีเอาไว้ซะก่อน และคดีใด ที่ยังไม่ถึงที่สุดและก็ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำก็ให้ได้ใช้สิทธิ์ในการประกันตัว และคดีอื่นใดที่อยู่ใน ชั้นพนักงานสอบสวนอัยการศาลก็หยุดการพิจารณาเอาไว้ซะก่อน เพื่ออะไรครับเพื่อให้ดูว่าการทำเรื่องพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนั้น จะออกมาในทิศทางอย่างไร ซึ่งไม่ใช่ไปแทรกแซง นะครับแต่เป็นเรื่องที่คนที่มีหน้าที่ของแต่ละกระบวนการ เช่นรัฐบาลเสนอให้สภา นะครับสภาไปทำกฎหมาย นะครับเมื่อทำเสร็จนั้นฝ่ายตุลาการก็ไปปฏิบัติ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ความเป็นจริงถ้าเราได้คนที่มีความกล้าหาญ รัฐบาลสามารถใช้เป็นพระราชกำหนดได้เลย
อืม
นะครับเมื่อศึกษาแล้วทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกัน คณะกรรมาธิการที่ศึกษาก็มาจากทุกฝ่าย นะครับไม่มีใครเห็นเป็นอย่างอื่น ไปเสียเวลา นะครับเพื่อที่จะไป เข้าสู่สภาพิจารณาทำไม เพราะการนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับต่างกรรมต่างวาระหลายครั้ง นะครับเช่นว่าผู้ยึดอำนาจยึดอำนาจไม่สำเร็จกลายเป็นกบฏ ผู้ที่ปราบกบฏนะครับสมัยพลเอกเปรมครั้งสองครั้ง ท่านก็ประกาศเป็นพระราชกำหนดนิรโทษกรรมให้ แก่ผู้นะครับมายึดอำนาจท่านแล้วไม่สำเร็จ วันนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้เห็นซึ่งความกล้าหาญใดๆทั้งสิ้น นะครับเพราะว่าสิ่งที่พูดมาในขณะหาเสียงนั้นมันเป็นเพียงแค่เทคนิคการหาเสียงเท่านั้น นะครับเพราะว่าในทางปฏิบัติ มันไม่ได้เป็นเทคโนเลย คือหมายความว่า คือพูดไว้อย่างเดียวแล้วก็พูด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  พอถ้าไปซักไซ้ไล่เรียงก็บอกว่าไม่อยากไปแทรกแซงอำนาจตุลาการความจริงไม่ใช่เรื่องการแทรกแซง นะครับถ้าแทรกแซงเนี่ยครับคุณไปหาเสียงก็หาเสียงไม่ได้แต่ทุกคนก็รู้ว่าอำนาจการตรากฎหมายเป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา นะครับและก็ฝ่ายบริหารก็ตราเป็นพระราชกำหนดได้คนเขาไม่ไปทักท้วงไง นะครับเพราะว่าฝ่ายบริหารเองก็สามารถตรากฎหมายได้นิติบัญญัติตรากฎหมายได้ แต่ว่าเนี่ยนะครับพอมาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ย เหลวเปลว
ค่ะ
นะครับและจนกระทั่งสถานการณ์นี่มันเกิดขึ้น
อืม
และความรับผิดชอบก็เป็นไปด้วยความล่าช้า นะครับความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับความตื่นตัว คือให้ดูบรรยากาศเนี่ย ว่านี่นะครับวันที่จับกุมคนที่มีความเห็นต่างทางการเมืองเนี่ย ในยุคของคณะรัฐประหารเนี่ย นะครับ แม้ว่าเป็นความเหลวแหลกผมก็โดนจับเป็นที่ผมบอกผมก็โดนขัง แต่ผมก็บอกไอ้พวกไอ้พวกบ้านนั่นถึงอย่างไรก็ตามนั่นนะ เขาก็ระมัดระวังป้องกันเหตุ กับเราเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดในกล้องจอเลย ก็คือหมายความว่าถ้าไปติดข้างในในพอในขณะนั้นเนี่ย
อืม
มีอันเป็นไปเนี่ยครับข้างนอกก็ระส่ำระสาย
อืม
เห็นไหมว่าความระมัดระวังเนี่ยนะครับแม้ว่าคณะเนี้ยนะครับเอาตัวเข้าไป แต่เขาก็รู้ว่าเอาขังไว้แต่ว่าเป็นอะไรไม่ได้
อืม
เห็นไหมทีนี้ไอ้ทัศนคติรัฐบาลที่อ้างว่ามาจากการเลือกตั้ง ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ในเรือนจำและโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยถ้าไม่ไปกำชับ ก็ก็ดูแลแบบทั่วไป
อืม
ความเป็นจริงโนเนมทั้งหลายนี่ครับก็ตายกันทุกวันอยู่แล้ว
อืม
นะครับในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ความตายเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าเรื่องกรณีนี้มันเป็นเหตุที่ไม่ควรจะเกิด
อืม
นะครับไม่ควรจะเป็น แต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับเรื่องราวต่างๆนะครับมันควรที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับเรื่อง ที่กำลังจะทำเรื่องการนิรโทษกรรม
ค่ะ
คือผมเนี่ยนะครับไม่ต้องการให้เกิดบรรยากาศ นะครับการโหนไม่ว่าฝ่ายใดก็ตาม นะครับถ้าเราต้องการให้บ้านเมืองนั้นมันเดินในหลักการที่ถูกต้อง และให้ดูที่พระราชประสงค์เจตนารมณ์ของพระเจ้าแผ่นดิน ในการเริ่ม เริ่มราชการ ที่ไม่ต้องการประสงค์จะดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองกับใคร เป็นเวลาสามปี จนกระทั่งพลเอกประยุทธ์ไปกลับหลังหันเนี่ยไปดำเนินคดีกันใหม่ แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับเมื่อกฎหมายยังอยู่ นะครับ และก็ดำเนินคดี ตำรวจอัยการศาลจะทำเป็นอื่นไม่ได้ นะครับก็ต้องว่ากันตามเนื้อผ้า
ค่ะ
ว่ากันตามกฎหมาย แต่ว่านี่นะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองแบบนี้เนี่ย การที่นิรโทษกรรมให้แก่กันเนี่ยซึ่งผมยังมีความเห็นกันว่า อย่าไปกลัวว่าเขาจะกระทำความผิดซ้ำเพราะกฎหมายก็ยังอยู่
อืม
หรือจะเขียนป้องกันใดๆก็ตาม แต่ว่าถ้าจะให้เฉพาะคนรุ่นเก่า
ค่ะ
คนรุ่นเก่าที่ว่าไม่ว่าจะเป็นพันธมิตร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนปช
นปช
ไม่ว่าจะเป็นกปปสคปท
กปปส
นะครับที่เรานับว่าเป็นรุ่นเก่าๆกันแล้วเนี่ย แล้วก็ละทิ้งบรรดาคนรุ่นใหม่ๆทั้งหลาย มันก็ไม่แฟร์อยู่แล้ว เพราะถ้าดูอัตราโทษเนี่ยนะครับ ในคดีเดิมๆนะครับตั้งแต่ปีสี่แปดมาเนี่ย ข้อหาหนักทั้งนั้น กบฏอย่างนี้
อืม ก่อการร้าย
ก่อการร้ายอย่างนี้โทษประหารชีวิตทั้งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราดูโดยสภาพแล้วเนี่ยถ้าต้องการที่จะให้ ประเทศมันเริ่มที่จะเดินไปได้เนี่ยก็คดีฆ่ากันตายเนี่ยนะครับ สงครามระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์กับกองทัพไทยเนี่ย ตายกันฟากแล้วเป็นหมื่นเนี่ยก็ยังอภัยให้แก่กันได้ นี่เป็นเพียงแค่วาจาเป็นท่วงทำนองท่วงท่า นะครับก็ฆ่ากันตายเนี่ยนะครับก็คุณยัง คุณยังไม่โกรธเลย
อืม
นะครับและพรรคคอมมิวนิสต์ที่สู้กันวันนี้ก็มาดูแลความมั่นคง นะครับควบคุมรัฐบาลที่เป็นทางการก็ไม่อือไม่อือ ก็ไม่เห็นมีอะไรก็บ้านเมืองก็ปกติสุขดี นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอมาวันนี้เนี่ยเพียงแค่ท่วงทำนอง นะครับทั้งที่จริงก็เป็น นะครับเมื่อเทียบแล้วเนี่ย เอาเทียบกับคนที่พูดสุภาพและไปทุจริต นะครับกับท่วงทำนองดูเสมือนว่ารุนแรงแต่เขาก็ไม่ได้ไปทุจริตคดโกงอะไรบ้านเมือง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นคดีเนี่ยครับบรรดาเยาวชนทั้งหลายที่เราเห็นว่า
อืม
บรรดาคนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย ไม่มีใครที่ต้องการจะหนี
อืม
นะครับ
แล้วก็อย่าไปแบ่งแยกใช่ไหมคะว่านักโทษทางการเมืองกับนักโทษทางความคิดเนี่ยไม่เหมือนกัน
มันความจริงนั้นนะครับ คือวันนี้พยายามที่จะแบ่งแยกเรื่องแยกแรงจูงใจบ้างอะไรบ้าง คือมันจะมาทำให้มันยุ่งยากทำไม
อืม
ก็ไอ้ที่เข้าป่าเนี่ยนะครับร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์มาจับอาวุธสู้กับกองทัพเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดนั้น นะครับมันก็เป็นเรื่องของการต่อสู้มีทั้งแนวความคิดมีทั้งเรื่องการใช้อาวุธ
อืม
มันมีอะไรรุนแรงไปมากกว่านั้นแหละ
อืม
ปัจจุบันมันเพียงแค่การแสดงออก
อืม
นะครับมันเพียงแค่ปาก นะครับแค่โพสต์ นะครับก็ฆ่ากันตายคุณยังให้แก่กันเลย
อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย ก็เขียนป้องกันไว้สิถ้ากลัวการทำการทำทำซ้ำเนี่ย
ค่ะ
นะครับแต่ว่า สิ่งที่แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ แต่ละฝ่ายนะครับซึ่งความเป็นจริงนั้นเนี่ย วันนี้มันไม่ควรที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกันเสียด้วยซ้ำมันมีถ้าจะแบ่งก็มีฝ่ายถูกกับฝ่ายผิดอะนะครับฝ่ายโกงกับฝ่ายไม่โกงอะฝ่ายดีกับฝ่ายเลวถ้ามันแบ่งแบบนี้กันได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็ไปกันได้ มันเลยสงครามสีเสื้อมาแล้ว มันเป็นเรื่องของความถูกความผิด ความดีความเลวนะครับหรือความชั่วความดีเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอเดินมาถึงขนาดนี้เนี่ย ยังเนี่ยนะครับยังแถกยังจะต้อง คือพูดง่ายๆว่าความเป็นจริงเนี่ย นะครับถ้าเป็นเรื่องคดีเดิมๆในการชุมนุมการเดิมๆเนี่ย ก็ไม่มีใครติดใจอะไรแต่การชุมนุมปีหกสาม ถามว่าพรรคเพื่อไทยไม่ไปร่วมกับเขาอ่ะ
ก็มีนะคะ
ก็เห็นก็ปรากฏนะครับดูภาพนี่นะครับใน Facebook ใน ไอ จี นะครับ ทวิตเตอร์ อะไรเต็มกันไปหมดอะนะครับติ๊กตรง ติ๊กต็อก โชว์กันสะพัดอยู่แล้ว
อืม
แล้วแล้วยังไง ก็วันนั้นคุณยังเห็นด้วยกับเขาอยู่เลย
อืม
มาวันนี้กลายมาเป็นอีกคนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับบางวันเป็นซ้ายบางวันเป็นขวาอยู่ได้ไงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บุ้งได้พิสูจน์ให้เห็นก็คือว่า จิตใจอันเด็ดเดี่ยวของเธอนั้น เหนือกว่านะครับ
อืม
คนจำนวนมากผมก็ต้องยอมรับว่าเขาเขาก็เหนือกว่า